ต้มยำอมรินทร์วันจันทร์นี้พบกับนักแสดงฝีมือระดับคุณภาพต้น จักรกฤษณ์
บทที่ได้รับบ่อยที่สุดเนี่ยและเป็นบทจำของพี่ต้นเลยก็คือบทตำรวจ
เอางี้ดีกว่าเขานั่งอยู่ตรงนี้ผมยังรู้สึกว่าเขาเป็นตำรวจเลยอ่ะ
เราไม่ได้เป็น
พี่ต้นถามจริงเวลาไปสอนอมีตำรวจทำคารวะพี่ต้นไหม
เคยมีอย่างงี้ถ่ายกันกลางถนนเงี้ยเปลี่ยวมากไม่มีไฟกลางวันแล้วรถสิบล้อวิ่งเร็วแล้วก็กองถ่ายอยู่ข้างถ่ายฉากยิงกันมีอะไรเงี้ยรถก็มาเรื่อยไม่มีใครไปโบกรถเลยว่าหยุดใส่หมวกโป๊ะหยุด
หยุด
หมดเลยห้าครั้งหยุดหยุดหมดเลย
และมาอร่อยกับอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงจากร้าน Ho Ho Kitchen
อันนี้เป็นบาร์บีคิวครับผมเป็นหมูแดงเป็ดย่างไก่ซีอิ๊ว
เท่าไหร่ฮะ
ครับสามร้อยยี่สิบบาทเองครับ
งดงามมากจริง
ผมแนะนำอันนี้เลย
อะไรอะไร
เส้นใหญ่ราดหน้ากุ้งไข่ครับราดหน้ากุ้งใส่
เป็นเส้นใหญ่
เส้นดีมากเลยอ่ะ
ต้มยำอมรินทร์วันจันทร์นี้ห้ามพลาด